ดวงใจสองดวงนะคะให้กับคู่บ่าวสาวนะคะให้เป็นดวงเดียวกัน ค่ะ ค่ะ พร้อมให้เจ้าสาวไปแล้วนะคะ สักครู่หนึ่ง ค่ะขอขอบพระคุณมากค่ะขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะคะ และขอกราบเรียนเชิญท่านนายกรุ่งเพชรแจ่มเจริญนะคะได้มากล่าวอำนวยพรให้กับคู่บ่าวสาวสำหรับวันนี้ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่าน นายกองค์การ
ครับกราบเรียนท่านกำนันฤทธิ์สิริครับกำนันตำบลบ่อวินนะครับท่านสรพรเกิดผลนะครับสมาชิกสภาเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ครับ คุณจิดาภาเกิดผลนะครับสมาชิกสภาเทศบาลนครแหลมฉบังนะครับท่าน รองนายกท่านบรรพตอุดมศักดิ์นะครับท่านวีรวัฒน์เกิดไพบูลย์นะครับท่านประธานสภาท่านสมเกียรติมดเอี่ยมนะครับท่านสมาชิกสภานะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมรู้สึกตื่นเต้นนะครับรู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ทางเจ้าภาพ ป๋าแช่มนะครับผมขออนุญาตเรียกป๋าแช่มนะครับ คุณพี่สำลีนะครับและทางฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับที่ได้มีงานมงคลสมรสนะครับถือเป็นวันดีวันหนึ่งนะครับโดยเฉพาะ ป๋าแช่มนะครับผมผมเรียกติดปากนะครับเพราะว่า ป๋าแช่มเคยเป็นสมาชิก อบตนะครับเป็นเคยเป็นประธานกรรมการบริหารด้วยนะครับหลายสมัยนะครับเลยรู้สึกสนิทสนมกันนะครับกับพี่สำลีด้วยนะครับไปถ่ายรูปกันบ่อยๆนะครับวันนี้ก็เป็นวันดีนะครับที่ พี่ทั้งสองนะครับได้เผยฝันนะครับเป็นแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกนะครับบุรีรัมย์ เอฟ ซี ของเรานะครับก็เดินทางมาไกลจริงๆแล้วก็ไม่ไกลนะครับสี่ร้อยกิโลนะครับจากบุรีรัมย์มาบ่อวินนะครับ ทราบข่าวว่าอยู่ที่บ่อวินมาตั้งแต่เกิดนะครับก็ติดคนบ่อวินไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับวันนี้ก็ เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ พี่แช่มนะครับก็ได้คาดหวังนะครับแต่กันว่าสมัยเล็กๆนะครับอยากให้ ลูกเรานะครับได้เรียนจบนะครับได้มีการงานที่ดีนะครับวันนี้ก็เป็นวันหนึ่งนะครับที่ พี่แช่มปลาบปลื้มใจกับพี่สำลีที่ ลูกสาวนะครับได้ทำการมงคลสมรสนะครับตามประเพณีของเรานะครับถือว่า เป็นการเริ่มต้นของน้องทั้งสองนะครับน้องวราวุธนะครับน้องจอร์จนะครับกับน้องชลธิชาน้องเตี้ยนะครับขออนุญาตเรียกชื่อเล่นนะครับว่า คนเรานะครับหลังจากดูใจกันมาเนิ่นนานนะครับวันนี้ก็เป็นวัน หนึ่งนะครับที่เรานับหนึ่งในวันเริ่มต้นที่จะครองคู่นะครับที่จะทำอะไรอยู่ร่วมกันนะครับเป็นเรื่องที่ยากนะครับบางคนมองเป็นเรื่องง่ายที่คนสองคนอยู่ด้วยกันนะครับเป็นเรื่องที่ยากนะครับว่าเราจะฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกันเนี่ยมันต้องมีมารผจญนะครับมีมารผจญหลายสิ่งหลายอย่างนะครับมีสิ่ง ดึงดูดใจนะครับโดยเฉพาะ บ่อวินของเราความเจริญก้าวหน้าค่อนข้างจะเติบโตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งจูงใจที่ทำให้เราไขว้เขวเนี่ยมันเยอะนะครับก็ขอให้ น้องทั้งสองนะครับให้จำไว้ สักสามข้อนะครับคือเราต้องมีความอดทนนะครับอดทนอดทนอะไรครับอดทนในสิ่งรอบข้างอดทนในการทำงานนะครับอดทนในการที่เราจะต้องมีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับในการอดกลั้นนะครับก็ต้องเอานำสิ่งเหล่านี้นะครับ มาคิดก่อนที่เราจะโต้เถียงกันนะครับแล้วเราก็ต้องมองในวันนี้นะครับที่ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้เข้ามาเป็นสักขีพยานให้เราในวันนี้นะครับและอดออมนะครับเพื่อสร้างสิ่งดีๆนะครับเพื่อสร้างฐานะสร้างความสำเร็จในวันข้างหน้านะครับสุดท้ายเนี่ยนะครับเมื่อเราประสบความสำเร็จแล้วนะครับเราก็ต้องไม่ลืมคุณพ่อคุณแม่เรานะครับทั้งฝ่ายเจ้าบ่าวและฝ่ายเจ้าสาวนะครับคือพระที่เรา เลี้ยงดูเรามาตลอดนะครับเราก็ต้องไม่ลืมท่านด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆก็ขอให้ น้องทั้งสองนะครับได้จดได้จำในวันนี้นะครับสุดท้ายนะครับขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับจงดลบันดาลประทานพรให้ น้องเตี้ยและน้องจอร์จนะครับมีความสุขนะครับมีความเจริญประสบความสำเร็จและ การแต่งงานการมีครอบครัวนะครับจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะครับมีลูกน้อยๆน่ารักน่ารักนะครับไว้สักสองสามคนเพื่อให้ปู่ย่าตายายมีความสุขตลอดไปขอบคุณครับ
ค่ะขอเชิญถ่ายภาพที่น่าประทับใจ